สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่สิบเก้านะ สิบเก้านะครับ สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เนี่ยเราก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มองเห็นไหมเนี่ย ครับ ครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะ เราก็มาดูตัวเลขเลยก็ได้นะครับ มองเห็นนั่นเนี่ยตัวเลข มองเห็นไหมครับ แปดกับเก้านะเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าแปดสามแปดสี่แปดห้านะครับตามนี้เลยนะครับ จดไปนะครับจดไป ขอบอกพระคุณมากๆนะครับ จดไปเลยนะครับแปดกับเก้านะครับส่วนชุดวินก็ สามสี่ห้าหกเจ็ด ยุงก็ตัดหูคน สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ วินกันนะครับครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าเราก็ดูไปด้วยดูสปอนเซอร์ไปด้วยดูไม่ใช่สปอนเซอร์หรอกก็คือดูสินค้านะครับเผื่อน่าสนใจนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอ่า เดี๋ยวมาชมใกล้ๆนะครับเป็นอะไรอ่ะ เป็นลิปสติกนะครับลิปสติกนะ ลิปสติก ไวนินติดทนนะครับสิบหกชั่วโมง จูบไม่หลุดอีกแล้วอืมจูบก็ไม่หลุด ครับ อ่าดูไปดูไปนะครับ ใครสนใจก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับทางออนไลน์นะครับอันนี้นะครับลิปสติกนะครับลิปสติกเมเบลีนนะครับเมเบลีนเมเบลีนเมเบลีน เมเบลีนนะครับชื่อเขานะลิปสติกมีหลายสี สีชมพูสีแดงชมพูหวานชมพู อ่อนนะครับนานี้นะครับ step ที่หนึ่งเขย่าแท่งลิปนะครับเข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะเข้าไปดูได้ในลิงก์ได้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆลิปสติก เมเบลลีนนะครับเมเบลลีนนะสนใจสั่งซื้อได้เลยครับ อาจารย์จะหาแต่สินสินค้าที่ดีๆมาให้ชมนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเลขก็ดีทั้งนั้นนะครับ เก้ากับแปดนะเปลี่ยนไปเลยนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับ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  ครับตามนี้เลยนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ